ครับสวัสดีครับคุณเปิ้ล คุณน้อย
สวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ซีทุกคนทุกท่านนะครับผมเจอเจอกับเรากับช่องพลายไปบุญนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับผม สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็
โอ้สวัสดีครับคุณ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ เมื่อคืนก็ผมได้มานอนเฝ้าพ่อเสกนะครับ เป็นเพื่อนลุงเหมานะครับผม ก็มาเฝ้าดูอาการนะครับ อาการตกมันของพ่อพลายหนุ่มเสกนะครับผม นี่อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้ก็มีอาการมาอัปเดตนะครับผม เมื่อวานนี้เห็นลุงว่าโอ้โหตกไหลลึงด้วยนะครับผม ตกไหลลึงตกตกหนักเลยครับ เมื่อวาน แต่ว่า
สวัสดียาม
ตอนเช้านี้นะครับ มาดูตรง รูน้ำมันนะครับ ก็ เป็นแห้งๆนะครับ เป็นแห้งๆ
สวัสดีครับคุณวียาสวัสดีครับ
นะครับสำหรับเช้านี้นะครับผม
ตาหมา
รูน้ำมันตรงขมับนะครับ เป็นแห้งๆ มีแค่
เจี๊ยบสวัสดีครับคุณสวัสดีครับคุณปิยพร
คราบ รอยเก่านะครับ ยัง ยังไม่มีตัวเยิ้มออกมาใหม่นะครับ
ครับคุณปู
ก็มาลุ้นกันนะครับผมว่า
ก็เสกเป็นไงบ้างวันนี้ไม่ออกนะครับ
จะตกอีก หรือว่า อ่าจะ
อาจจะได้เฮนะครับถ้าไม่ออกวันนี้พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ก็แห่งานได้
ไม่ตกนะครับผมก็ต้องมา รอลุ้น นะครับ มา รออัปเดตนะครับอัปเดต
ดูก่อนนะครับว่า
ว่า จะ
เขาแต่วันนี้ไม่มีออก
ตกหรือจะไหลอีกนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้แม่ๆได้รับชมกัน นะครับ แต่ว่า วันนี้นะครับจากที่ดูก็
วันนี้ไม่มี
ยังไม่ออกนะครับผมเป็นแห้งๆเลยนะครับ ยังไม่ออก นะครับ ต้องรอดูอาการ สามสี่ วันนะครับว่า
ไม่แน่นะครับดูก่อนถ้า
เป็นยังไงนะครับผม
วันนี้ไม่ออกก็ดีเฮ
ถ้าไม่ไหลก็ น่าจะ ได้เฮกัน น่าจะ ได้ไปออกงานนะครับผม ได้ไปแห่งานได้นะครับ ถ้าไม่ออกนะครับ
กนกจันทร์นะ
แต่ว่าถ้าออกเหมือนเดิมก็
ครับคุณสามารถสวัสดี
คงจะไม่ได้ไปไหนนะครับ คงจะอยู่ที่เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับคุณดาพิเศ
ก็มาร่วมให้กำลังใจกันนะครับผม
ษ
เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารให้ดูเรื่อยๆนี่นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับขมับนะครับ
ครับตานอนหลับ ไม่ตาเมื่อคืนไม่ค่อยหลับไอกลางคืนนะครับกลางคืนไอมาก
อืม ก็จะเป็นคราบที่ไหลเมื่อวานนะครับผม เป็นคราบที่ไหลเมื่อวาน
คุณบัวชม
อ่ามันเป็นแห้งๆอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นแห้งๆอยู่ แต่ว่าเมื่อวานนี้เห็นลุงว่าไหลออกลึงไหลเยอะเลยนะครับ
ถ้าแห่งานได้ก็ดีเลยใช่ครับคุณเปิ้ลสวัสดี
ไหลเยอะเลย นะครับ อันนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับ ดูอาการนะครับว่า
ครับขอให้หายไวๆนะครับ
อ่า
จะได้พาคุณปู่ไปเที่ยว
จะ ตกต่อหรือจะหยุดนะครับผม
จริงๆแล้วเขาไม่เคยตกนะครับเดือนมีนาเป็น
มา อ่า รอดูก่อนนะครับ
แรกเลยแต่วันนี้ไม่มีไม่มีออกเมื่อวานนี้ดินเปียกหมดวันนี้ไม่ออกนะครับ
ก็เห็นลุงว่า ปกตินะครับพ่อเสกนี่ไม่ได้ไม่เคยได้ตกมันเดือนมีนาเลยนะครับผม
คุณคำผายสวัสดีครับ
ปกตินะครับอย่างเร็วสุดก็
กระโดด สองช่องเลยลุงสวก็ไลฟ์ครับคุณปู่โอ้ไม่เป็นไร
อ่าปลายปลายเมษานะครับผมปลายเมษา
เดี๋ยวจะไลฟ์กลับบ้านนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์กลับบ้านพอดีมานอนอยู่นี่เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้าน
อ่าปลายเมษาแล้วก็ อ่าต้นพฤษภาคมนะครับต้นพฤษภาคม
ว่าวันนี้นะครับ
นะครับ
บ้านหมูดาวเขาก็อยากจะไปอยู่พอดีเขาจะเสริมรอให้หมูดาวนะครับ
อย่างอย่างช้านี่ก็น่าจะปลายพฤษภานะครับผม ปลายพฤษภาไปถึง
ก็เลยว่า ลืมบอกเข้าไปว่าวันนี้ก็มีเหมือนกันตอนเช้าเพราะว่านะครับตามที่คุยกันเนาะจะให้สว
ก่อนเข้าพรรษานะครับผมแต่ว่าปีนี้นะครับปีนี้ก็คือแปลกนะครับคือตกเร็วนะครับ
มาช่วยดูแล
ตกเร็วมาก
นะครับหายไวๆนะป้าเตขอบคุณนะครับคุณพรทิพานะครับ
ตกเร็วมากนะครับเพราะว่าตก เมื่อวันที่สิบสาม
แล้วก็
มีนาคมนะครับ ซึ่งเป็นวันช้างไทยพอดีเลยนะครับก็
ได้ใจ ดีใจกับพี่ขวัญที่สามารถออกงานกับควานใหม่ได้กับควานใหม่ค่ะครับก็เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเขาก็
วันนั้นนี่ ผมจะ เป็นคนขับรถพาพ่อเสกนะครับไปที่
ออกงานแต่ไหนมาอยู่แล้วป้าโนตเรา
ศูนย์คชอาณาจักรนะครับอยู่ที่
เดี๋ยวก็จะกลับบ้านนะครับเพราะว่าจะต้องไป
บ้านตะกลางนะครับผมก็นี่
เส้นไหว้ กรรมเนาะไปเส้นไหว้พระกรรม
นี่ก็ตอนเช้านะครับผม
ก็จะไปเส้นไหว้พระกรรมนะครับเพื่อที่จะรับควานใหม่ ที่เขาบอก
นี่อันนี้
จะให้ช่วย
ที่นอนที่หลับที่นอน
ดูแล ให้เป็น
นะครับนอนบนรถนะครับผมนอนพออย่างใกล้ชิดนะครับ ไปก็เดี๋ยวจะ กลับบ้านกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาต่อให้ดูกันใหม่นะครับ
ไปเลยจ้า
ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็เมื่อกี้ อยู่ที่บ้านสวนนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็พามาชมพ่อตูลูต่อเลยนะครับผมนี่
ครับ
ดูความหล่อของพ่อพายพาตูลูนะครับผม นี่นะฮะ
สวัสดีคุณพี่แป๋วแป๋วจ้าสวัสดี
อ้วนอ้วนมากอ้วนมากอ้วนมากเลยนะครับผม
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ
นี่
วันทำงาน
คลิปนี้ก็จะมีช้างให้ดู ทั้งสามเชือกเลยนะครับผม
นี่วันอะไรศุกร์เหรอ
วันนี้วันวันศุกร์ครับ
โอ้ศุกร์ทั้งวันวันนี้
นี่นะครับแล้วก็ด้านโน้น
วันนี้กินได้ทั้งวันครับวันนี้วันศุกร์นะครับ
นี่ พี่ธันวาอยู่ด้านโน้นนะครับผมพี่ธันวาอยู่ด้านโน้นนะครับ
ก็ไปอีกนะครับก็
พี่ธันวาอยู่ด้านโน้นนะครับผม
สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับพ่อเอจะจำได้ไหมน่ะเจดา
เดี๋ยวมาดูพ่อตูลูกันต่อนะครับผมดูความหล่อของเขาเออ
สวัสดีครับพ่อเอจากเจดาครับผม
หล่อมากหล่อมากหล่อมาก
ไม่เป็นไรเลยทีนี้ก็
หล่อมากหล่อมาก
ลุงโลรักหนึ่งสวลุงต้นเก่งนะครับ
ก็อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับผม
ปอนทุกลูก
ของวันศุกร์เนาะวันนี้วันศุกร์
สวัสดีคุณท็อปครับผมสวัสดีเช่นกันคร
วันที่ สิบห้านะครับผม
ับก็พยายามให้เขาคุ้นเคยนะครับก็ตอนนี้ก็เหลือกัน
ก็วันที่สิบเจ็ดนี้มีไปแห่งานอยู่นะครับสำหรับน้องใบบุญนะครับผม
สองตัวครับ สองคนครับเหลือกันสองคนกับคุณตานะครับ
วันที่สิบเจ็ดนะครับเห็นว่าไปกับพี่ขวัญเมืองนะครับผม
ตาแล้วครับ
วันที่สิบเจ็ดไปกับพี่ขวัญเมืองนะครับ
เรา แล้วใกล้แล้วให้น้ำกับตาได้แล้วอะไรก็ได้หมดแล้วครับ
อืม
รถอะไรอีกไป รับจันทร์ทั้งถูก
เขาพาไปไหนเนาะ
ครับ
ช้าง ของน้าหลามนะครับรถน้าหลาม
สวัสดีพี่ปลาครับผม
อย่าง
นี่มารับชมพ่อตูลูกันต่อนะครับหลังจากเมื่อกี้ คลิปที่แล้วเนาะค่อนข้างจะสั้นสักนิดหนึ่งนะครับผม
เอฟ ซีใหม่ให้กำลังใจจ้าขอบคุณครับผมคุณพี่อะไรเนาะนี่เนาะ
ไม่ถึงเวลานะครับก็เลยมาไลฟ์พ่อตูลูต่อเลยเออมาถ่ายคลิปพ่อตูลูต่อเลยนะครับ ให้แม่ๆได้รับชมนะครับ
ตัวนอนตลอดทาง
ความหล่อนะครับผม
ก็เลยลองไม่พูดดูวันนี้ไม่พูดเขาก็บิดจนเสร็จงานนะครับ
อ่านไม่ออกครับ
ตัวจนจนเสร็จงาน
อ้วนท้วมสมบูรณ์มากนะครับผม
ตัวจนเสร็จเสร็จงานเลยก็เลย
อะไรเนี่ย
เออพอมาถึงบ้าน
เอาดอ
จะไปวันช้างไทย
อ่านออกแต่นามสกุลเอาดอครับ
เนี่ยมีอาการออกอยู่ตอนเช้าไม่มีอะไรตอนเย็นไม่มีอะไร
อ่ายังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกการติดตามใหม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคร
ออักนะครับเมื่อวานออกแรงมากนะครับเมื่อวาน
บ อีกหน่อยก็ขึ้นขี่ได้แล้วครับโอ้ครับพ่อปู่
ตอนนี้ก็ต้องมา ลุ้น ลุ้นพ่อเสกนะครับให้หายตกมันไวๆนะครับผม
ก็ เข้าค่ายได้แล้วครับผม
ใบบุญจะได้ไปแห่งานกับพ่อเสกด้วยนะครับ
โรคหายโรคอะไรก็ได้แล้วครับ
พ่อเสกก็จะได้ไปแห่งานนะครับไปเดินโชว์ความหล่อนะครับผม
ก็เหลืออย่างเดียวนี่แหละครับให้เราสู้โต ให้มากกว่านี้ก่อนเดี๋ยวค่อยพาไปอาบน้ำนะครับ
ก็ มาส่งกำลังใจนะครับ มาส่งกำลังใจ
ให้คุณปู่เป็นคนตัดสินใจดีกว่า
ให้ พ่อพลายหนุ่มเสกกันด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้นี่ อ่า
เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปหมดแล้วคุณปู่ต้องเป็นคนคลอดลูก
จากที่ดูนี่ก็แห้งๆนะครับผมไม่ไม่มีอะไรไหลออกมา แต่ก็ต้องเฝ้ารอดูอาการอีกประมาณ
วันนี้หนูตื่นเช้าค่ะโอ้มีหน้าแหละถึงได้อยู่หน้าจอเนาะขอบคุณครับ
อ่า สองถึงสามวันถึงสี่วันนะครับประมาณนั้น ว่าจะออกอีกไหมนะครับถ้าไม่ออก
สวัสดีพี่ไพวันด้วยครับผ
นะครับถ้าไม่ออกเลยก็สามารถไปแห่งานได้นะครับ
มโอ้จับคือตัวแล้วเป็นไงบ้างโอ้
แต่ถ้าออกก็ อ่าไปไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม
แน่นมาก
ต้องมาลุ้นกันนะครับ มารอลุ้นกัน
ตันมากแน่นมาก
ควานใหม่ของเรานะครับ
พี่ปอนครับสวัสดีค่ะตูร
ตอนนี้ก็มาดูความหล่อของพ่อตูลูนะคูรับผม
เชื่อใจไม่ระเวงครับเขาไม่ชอบความรุนแรงครับชอบเสียงค่อยๆชอบรูปชอบคลำ
โอ้โหดู งานผมชอบงามากงาทรงนี้นี่แบบ หล่อมากนะครับ หล่อมาก
นี่ก็รับควานใหม่นะครับ
คุณจ๊ะคร
หล่อมาก หล่อมาก
ับ
นี่ควานหนุ่มเสกนะครับนี่
นุ่มเลยครับ
อ้วนมากนะครับผม ดูในกล้องนี่ดูไม่ค่อยตัว
ตอนนี้
พอเต้นเสร็จอะไรเสร็จก็จะต้องไป
ใหญ่นะครับแต่ว่า ถ้ามาดูของจริงนะครับอื้อหือมีแต่คนบอกว่า
ขึ้นขี่คอเดินก่อนสักสองสามรอบ
ใครตัวมันก่อน
โอ้โห พ่อตูลู ดูในคลิปนี่ตัวไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยสูง
คุณตีพัฒนาครับผมปู่คงอยากขึ้นแต่ขึ้นไม่ไหวครับ
งาก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่ว่าพอมาได้เจอตัวจริงนะครับบอกว่า โอ้โหเสียงนี้
อันดับแรกก็ให้คุณปู่ขึ้นก่อนครับเดี๋ยว
มากันทุกคนเลยนะครับกับคำว่า โอ้โห
หลังจะประคองให้เองครับ
พ่อตูลูตัวใหญ่มาก
ตาขึ้น
สวัสดี
นั่งคอ
น้องแบรนด์มารายงาน
ครับ
นั่งหางเราครับ
ตัวแล้วนะครับผม นี่คือ อ่า ควานของพ่อตูลูในอนาคตนะครับผม
ข้าวแล้ว
<laughs>
หนูได้กินข้าวก่อนเพื่อนเลยปลามาเยือน
ไปโรงเรียนไม่ต้องไปโรงเรียน
ทำไม
มีแต่คนว่าตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่กว่าในกล้องมากนะครับ
วันนี้วันหยุดอีกแล้ว
สำหรับผมก็คิดเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ทำไมหยุดเยอะบ่อยแท้
จากที่เห็นตอนเขาไปเอาตอนแรกนะครับ
เป็นพออะไร
ที่ไป
เลือกความเบียไปมาลูกสาวน้องนกแก้วร้องไห้
อ่าไปเห็นพ่อตูลูตอนแรกนี่ ดูเทียบกับคนแล้วนี่ดูไม่ค่อยใหญ่นะครับ
หวานน้อง
แต่พอมาถึงบ้านนะครับ
ครับ
มาเจอตัวจริง
ต้อง
โอ้โห
ว่า
ใหญ่นะครับแต่ว่าเขาอ้วนนะครับ
ขอไปช่วยครูช่วยดู
เขาเลยดูไม่สูงนะครับ จริงแล้วเขาก็สูงอยู่นะครับผม
พี่อะไรเอ่ยสวัสดีครับทักทายตามมาค่ะทานข้าวหรือยังคะวันนี้
สูงสูงในระดับหนึ่งเลยแหละ แต่คือเขาอ้วนมากนะครับ อ้วนโอ้โหอ้วนกว่าช้างช้างพังอีกนะครับอ้วนกว่าช้างเพศเมียอีก
ไปได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงนะคะขอบคุณครับผมคุณพี่อะไรเนาะ
นะครับ เป็นช้างงาที่อ้วนมาก
คุณพี่
ตุ้ยนุ้ยมากนะครับผม
ชยาหรือเปล่าชโย
ก็อย่างว่าเนาะ เมื่อก่อนเขาอยู่ในป่านะครับ
บุตรสาดีนะครับ
เขาก็หากินธรรมชาตินะครับ
อ่านไปอ่านไปชื่อสกุลนะครับ
แต่พ่อตูลูนี่เขาเป็นช้างที่ชอบกินมากนะครับโอ้สงสัยจะแบบกินทั้งวันเลยแหละนะครับผม
อะไรเป็นยังไง อยากขอบคุณใช่ไหม เมื่อวานขอบคุณจนลิ้นห้อยเลย
แต่ว่าตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่บ้านเราแล้วนะครับ ก็อาหารการกินก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าความอ้วนนี้ยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับ
พ่อเอคุณชาวบ้านพิมานทนเงินอีกหนึ่งท่านครับแต่พอดีแกไปเที่ยวอยู่ที่พิจิตรนะครับ
ความอ้วนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับยังอ้วนแบบ อื้อหืออ้วนเหมือนเดิมเลยนะครับผม
พี่
ยังอ้วนเหมือนเดิมเลยนะครับ เพิ่มเติมคืออ้วนมากนะครับ
ครับ
เพิ่มเติมคืออ้วนมาก
ไหวครับ
กี่ตันแล้วไม่รู้นะครับตอนนี้ แต่เห็นแม่ๆบางคนเขาโอ้โหคอมเมนต์มานะครับ บอกว่าทำไม
พอไปแล้วเจ
อ่า
๊
พ่อตูลูทำไมถึงผอมลงหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า โอ้โห อยากบอกนี้เลยนะครับ ว่าไม่มีผอมลงอย่างแน่นอนนะครับ
ตาไปแล้วตอนนี้
ดูจากวันแรกมาแบบไหนนะครับ ตอนนี้สงสัยจะอ้วนกว่าเดิมอีกนะครับผม
ฮะ ที่ไหน
ดูมองมุมนี้มองมุมนี้ อ่า ไม่เห็นพุงเท่าไหร่คือไม่ค่อย อาจจะมองแบบไม่ค่อยอ้วนนะครับ
อย่าเดินผ่านกล้องลุงบ่อย
แต่ว่าถ้ามองจากมุมข้างหน้านะครับ
ไอ้กล้องมันมัว
กำลังไลฟ์อยู่ดีๆนะครับมาเลย
หรือว่า มุมข้างหลังนะครับผม จะเห็นพุงนะจะเห็นเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า
ทักแปะเลยค่ะขอบคุณนะครับ
อ้วนมากนะครับ ดูมุมนี้
เป็นเพื่อนแม่ครับก็ยื่นเอกุสาร
ขอบพระคุณท กการขอบพระคุณทุก การรับชมนะครับการแจ้งการรับชมนะครับ
ดูมุมนี้นี่รู้เลย นะครับว่า
ขอบพระคุณมากมายนะครับ
พุงนี่ตึงมากนะครับตึงมากเลย
โอ้ตอนนี้เยอะมากนะครับนี่
พุงตึงมากเลยนะครับ
นี่นะครับสองสามช่องพร้อมกันเลยคุณหวังมีแม่ๆเข้าไปดูกี่พันคน
สองพัน สองพันสี่ครับ
ถ้ามองด้านหลังนะครับ
โอ้สองพันสี่ร้อย
ยิ่งกว่านี้นะครับ ยิ่งกว่านี้นะครับถ้ามองด้านหลังนะครับผม
เยอะมากนะครับ
ขนาดมองด้านหน้ายังหืมพุงขนาด
เตรียมตัวให้
เดี๋ยวละเมอมากครับโอ
นี้นะครับ
พร้อม
้นอนนอนที่นอนกลิ้งที่นี่
ถ้าถ้ามองด้านหลังนะครับเหมือนตอนที่พาออกเดินนะครับผม
ถ้าพาดแขนมานี่มีติดครับ
เหมือนตอนที่พาออกเดินก็โอ้โหมองไปจากด้านหลังนี่คือ
ภาพชัดแจ๋วเลยจ้านะครับขอบพระคุณมากมายนะครับ
อ่านึกว่าแต่ช้างเพศเมียนะครับ นึกว่าแต่ช้างพัง
ก็คือที่ของเก่าเนาะอย่าซื้อของเก่าไว้ดิ
นะครับผมเพราะว่า อ้วนมาก
นี่ครับอ๋อ
อ้วนมากนะครับ
อ๋อ ว้าวะ
ไม่หรอกครับคุณจีนก็แค่ เอฟ ซี คนหนึ่งเหมือนกับทุกคนนั่นแหละคร
พุงนี่อื้อหือตึงเลยนะครับผมั
บ
มานี่ทรงสวยมากนะครับหล่อมากเลยนะครับ
ปกติไม่เคยนอนคนดูโอ้ยไม่ถึงสิบเลยครับเจ๊
ส่วนด้านนู้น
สวัสดีสองพันคนค่ะสวัสดีครับผม
วาวาก็โอ้โหดิ้นมากเลยนะครับดูดิ้นมากเลยนะครับ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
นี่ครับ
คนดูเยอะมีขิงกันด้วย
เลยนะครับ
ของชอบตุลูนะครับตุลูครับ
นี
มะละกอ่
ตุลูครับ
ได้มะระกอนะครับผมเป็นของชอบของพ่อพลายพาตูลูนะครับ
เอาไหมลูกเอาไม้เอาไม
โอ้เสียงหวานเลย
้
ปกติแปด
อ้อนเสียงหวานเลย
โอ้ยไม่ถึงหรอกมั้ง
โอ้โหอ้อนเสียงหวานเลย
เอาไหมครับเอาไหม
ห้าคนหกคนนี่ก็โอเคแล้ว
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มหอมแก้มหอมแก้มก่อนหอมแก้มหอมแก้มทุกคนก่อนเลยหอ้มแก้มแม่แม่ก่อนเลย
โอ ดูดูดู อ้อนมากอ้อนมากอ้อนมากนี
แม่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  ไอ้ยาโอ้ยทิ้งเลย
่ โอ้โหเสียงอ้อนหวานมากเลย
ไอ้เต้นเลยเต้นให้ดูหน่อยเต้ไอ้โยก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 เต้นด้วยเต้นด้วยโยกโยก โอ้โอ้โอ้ใส่หัวด้วยใส่หัวด้วยใส่
โอ้ เสียงอ้อนมากเสียงอ้อนมาก
สวัสดีสอง
หัวด้วย
จ้าสวัสดีครับคุณอะไรเนาะนี่
สวัสดีครับไปแล้ว
คุณนิกหรือเปล่าครับ คุณอินดี้เหรอ
เสียงหวานมากนะครับเสียงอ้อนหวานมากเลย
โอ้โห
ชื่อใหม่กันทุกคนเลย
โอ้ได้ของอร่อย
สวัสดีคุณเจนด้วยจ้
ได้ของโปรดกิน
ลู
า
ยาม
กใหญ่เลย
สวัสดีครับ
เช้านะครับผม
ลูกใหญ่เล
ผม
เอ
ย
อของชอบเลยนะครับ
ดูแสบตาชุดคุณปู่ครับโอ้นี่ยังไม่แสบนะครับชุดนี้ยังไม่แสบมีแสบกว่านี้
อร่อยมากอร่อยมากนะครับผม นี่ นี่ก็พ่อตูมา
ครับ
คุณน้อยบอก
ทักทายแล้วนะ
ผม
อยู่นี่เด็กๆทั้งนั้น
ครับผมมาทักทายแล้วนะครับผม
ไปเข้าไปเสร็จ
รับมือใบไม้
ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้
เข้าไปเส้น
เยอะ
นะครับผมประมาณนี้
ไปเข้าไปเส้นไป
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา
ผมไม่ลงมาละ
เอ๊ะไม่ไปยังไง
รับชม นะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม
นั่นแล้วคนแพ้แล้วเนาะมามอบตัว
ก็
สองคนยัง
เนาะ
ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมให้
นั่งคุยกันมาแล้วใช่ไหมเรา
ทั้งพ่อพลายหนุ่มเสกทั้งพ่อตูลูนะครับแล้วก็ทีมงานช้าง
คนเดียวก็ยังคุยครับพอดี คุยคนเดียวก็ยัง
ไป
วัฒนธรรม
คุยคร
สวัสดีครับพ่อ
ทีมงานหนุ่มัเสกนะครับผมเอาไว้เจอเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ
อี พี หน้านะครับยังไงคลิปนี้
ลิปที่ดีครับสวัสดีคุณพึ่งน้อยครับผมชอบชุดชอบชุดนอนคุณปู่จังครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มี
ยังไม่ได้นาล้างเลยครับ
มีหวานแววกว่านี้
ยังไม่ได้ล้างหน้า